ค่ะ เมื่อกี้เราบันทึกเงินเพิ่มและเงินหักของเดือนที่จ่ายเงินเดือนในปัจจุบันไปแล้ว นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราจะมาสร้างรายการเงินเดือนและคำนวณภาษีและประกันสังคมนะคะ เราจะเข้าไปที่สร้างรายการเงินเดือนนะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะคะ เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ศูนย์สอง ก็กดโอเคค่ะ ระบบก็จะแจ้งว่าสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติเสร็จแล้ว สาม รายการนะคะ กดโอเคค่ะ ค่ะ ระบบก็จะกลับมาหน้าเดิมนะคะ เราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ กด cancel ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับนี่ก็เสร็จแล้วสำหรับการสร้างรายการเงินเดือนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณภาษีนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์สอง แล้วก็เลือกอัตราภาษีที่ใช้นะคะ เป็นแบบใหม่ กดโอเคค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะบอกว่าคำนวณภาษีเสร็จแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ